ที่สองของรายการครับกับช่วง Star Kid วันนี้จะขออนุญาตแนะนำเด็กน้อยเด็กคนเก่งเลยเพราะวันนี้เขามีความสามารถหลากหลายเลยแล้วเข้ามาพูดคุยในรายการตอนนี้ต้องขอต้อนรับครับน้องนาราปริศราส้มซ่ายุวทูตการท่องเที่ยวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นี่
ะ
แอบตื่นเต้นนิดนึงแต่บอกเรื่องความสามารถ
สดใสซับซ่าเปล่า
เราหรือเขา จะบอกว่าอ่ะให้น้องแนะนำตัวอีกรอบไหม
ให้แนะนำตัวอีกรอบนะคะ เอาแบบเสียงดังฟังชัดแบบเราเป็นยุวทูตตัวแทนจังหวัดนะคะ
เออ อ่ามองกล้องนี้เลยมองกล้องนี้เลยอ่ะ
อ่ะประกวดเริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานิสราส้มซ่าค่ะ
เอออ่ะ
เออ เป็นยุวทูตจังหวัดเลยนะคะ
ปทุมธานีค่ะ
เออ
นี่ เรามาเล่าย้อนดีกว่าไปประกวดได้อย่างไรคุณแม่ดันหรือหนูอยากสมัครเอง
คุณแม่ดันค่ะ
นี่ดันนี่ใช้คำว่าใช้คำว่าบังคับหรือว่าอะไรบังคับหรือว่าหนูก็ไปก็ได้อะได้
ความลับ ความลับ
ไปก็ได้ค่ะ
ได้ตังค์ไหมหรือเอาแม่ตังค์ล่อหรือว่าไง
เอาตังค์ล่อค่ะ
อุ้ย
อ่ะโอ้
นี่แหละฉันบอกแล้วว่าแม่ดัน
เห็นไหม อันนี้แม่ดันของจริงอ่ะเขาบอกว่าอ่ะเอาตังค์ล่อแต่ว่าก่อนจะไปแล้วเราไม่กลัวเราไม่เคยประกวดมาก่อน
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวด้วยแปลว่าเราเราเอาอะไรไปสู้ในใจเราเราจะเอาอะไรไปสู้เขาแม่บอกแม่ว่าไง
อ๋อ กล้าอย่างเดียว
แม่บังคับค่ะ
แม่บังคับ
ฉันชอบคำเนี้ย อะไรใสๆอะไรใสๆตอบตรงๆแม่บังคับ
หนูไปก็ได้หนูไปก็ได้เหรอ เออ ตอบตรงๆความเรียว แล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บพอไปสมัครปุ๊บขั้นแรกหนูเข้าไงไป
ไปกันละ
register แล้วก็ลงทะเบียนแล้วไงต่อคนเยอะไหม
เยอะค่ะ
ประมาณกี่คนเยอะนี่ประมาณสามแสนถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
เท่าไหร่สามร้อยหรือสามคน
สิบห้าคนค่ะ
เยอะอยู่นะตอนไม่นี่ประกวดนี่มีอยู่สองคนแล้วบอกตัวเองได้ที่หนึ่งพอไปสืบประวัติมาได้สอง
<laughs> ประกวด ประกวดกันสองคนไงฉันชนะแกเหรอ
แรงอะ
<laughs> นี่เดี๋ยวต้องถามอยากรู้เรียนที่ไหน
ยังไง เออ
อะไร อ่าไหนเล่าสิ
อ่า
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรโรงเรียนอะไรคะ
เปิดเทอมนี้กำลังจะขึ้นป สี่ ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศปทุมธานีค่ะ
ปสี่ นี่เด็กสารศาสตร์ไม่มีใครไม่เก่งนะจ๊ะบอกเลย
อ๋อสารศาสตร์ แก็บซิปซิได้เกรดอะไร
เออ
สามจุดเก้าเจ็ดค่ะ
เปิ
โอ้โหเดี๋ยว
ด ตัวไหนทำให้พลาดหายไปศูนย์จุดสามเนี่ย
<laughs> เรียกอาจารย์มาตีเลยสามจุดศูนย์สามเออจะบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนรู้ไหมว่าเราเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงหรือว่าเริ่มทำงานด้านนี้แล้ว
เออ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เพราะอะไรเราไม่บอกหรอไม่อยากตะโกนบอกเพื่อนหรอเธอฉันเป็นดาราได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่กล้าพูดเพราะอะไรกลัวเพื่อนล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหาว่าอวด
อุ้ย
อุ้ยมีความถ่อมตัวนะจ๊ะ
ถ่อมตัว ถ้าเป็นเราแล้วก็ตะโกนแต่นู่นหรือปากซอยท้ายซอยเออเล่นละคร
เออดูให้ยังฉันออกช่องนั้นนะฉันออกช่องนี้นะ
อ่า ไม่เท่าไหร่เอาไลน์มาเดี๋ยวส่งให้ดู
อ่า
<laughs> อะไรอย่างนี้เลยอ่ะรอเพื่อนที่โรงเรียนนี่คือมีใครเข้าวงการเหมือนหนูไหม
มีค่ะ
เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
แต่ที่สารศาสตร์นี่ดารากี่คน
ก็หลายคนอยู่
หลายคนและหนึ่งในนั้นกำลังจะเป็นที่เคยนี่เลยนะปริศราส้มซ่าน้องนารา
สตาร์บอ
อนาคตมาแน่ที่เสียงแผ่ไม่ใช่เลยนะร้องเพลงเยอะร้องเพลงใช่ไหมไม่ใช่ใช่
อ่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วทำอะไรถึงเสียงแหบเป็นเสียงเสน่ห์
อ่ะ อันนี้อันนี้ตั้งแต่ทำมานี่มีประกวดมีอะไรมีงานกี่อย่างแล้วคะ เยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
เยอะเท่าไหร่เอ้
ไม่เยอะเท่าไหร่อ๋อ
ยแต่มีภาพน่ารักน่ารักส่งมาให้ด้วยนะใช่ไหม
อ่ะเราไปดูภาพน่ารักน่ารักของน้องนาราเนาะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพน่ารักน่ารักของน้องขึ้นให้ชมหน่อยสิคะที่น้องแต่งตัวสวยๆอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรคะรูปนี้
เป็นคนถือป้ายค่ะ
ของโรงเรียนเหรอคะ
ไปโรงเรียนเหรอ
ป้ายสีค่ะ
อ๋อกีฬาสีเออเห็นไหม
ไปกีฬาสีแต่งตัวเป็นไอ้นี่ให้พี่ถ่ายต้นเฟื่องฟ้าใช่ไหม ใช่ <laughs> แต่สวยนะเป็นไม่เหมือนเหมือนต้นเฟื่องฟ้าเหมือนเนาะ
เธอ ทำไมเธอรู้อ่ะเออแต่น้องพยักหน้านะน้องบอกใช่
เอากระชุดสีชมพูก็มีเกสรดอกไม้อยู่บนหัว
เออดอกฟ้าจริงเหรอลูก
น่ารักเออ แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกไหมมีมีอ่ะเดี๋ยวขอมีมีภาพไหนภาพไหมให้ดูหน่อย
อ่าแล้วนี่ไปประกวดอะไรคะ
อุ้ยแต่งหน้าเปลี่ยนเลย
อันนี้ไปเดินแบบค่ะ
เน
อ๋อ่
เป็นไงล่ะ
เห็นไหมกิจกรรมเขาหลากหลายนะเธอ
เขาถ่อมตัวเขาเป็นซูเปอร์โมเดล
เออ เออก็มีทั้งเอ่อกิจกรรมถือป้ายกีฬาสีเดินแบบเป็นซูเปอร์โมเดลเนาะอืมจะเป็น
เออ แล้วมีอะไรอีกไหม
Star Kid ทันทีก็ต้องมีหลากหลายเนาะอะไรนี่อะไรอะคะ
นี่
อันนี้เดินแบบที่โรงเรียนค่ะ
อะไรทรงผมนั่นคืออะไรคะ
แม่ทำให้ค่ะ
คุณแม่มันเหมือนน้ำเต้าเหมือนกันเนาะ
มัน
น้ำเต้าแล้วมีมงกุฎมงกุฎน้ำเต้า
เออ
กุณธิดา
เออน่ารักน่ารักเก๋ๆจ้ะ
อ๋อแต่น่ารักดีนะแต่น่ารักดีทรงเหมือน ทรงเหมือนพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมีภาพอีกไหมจ๊ะ
อ่า สวยนี่เขาก็เป็นเด็กกิจกรรมเนาะ
เออเกี่ยวกับกิจกรรม
อันนี้เชิญพานพุ่มก็คือไปไหว้ขอขมาครู <laughs> ใช่ไหม
วันครูเหรอคะเป็นเป็นตัวแทนใช่ไหมของห้อง
วันครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อเห็นไหมแสดงว่าเขาโดดเด่นตั้งแต่เริ่ม
ข้างหลังนี่คือตึกสารศาสตร์เลยแล้วอย่าบอกเป็นดรัมเมเยอร์ด้วย
ค่ะ
หนูนี่ถ่อมตัวเหมือนกันเนาะ <laughs> เก็บทุกเม็ด
อ่ะเอาง่ายๆว่าโรงเรียนฉันกวาดทุกตำแหน่งเขาให้ทำอะไรฉันทำหมดแล้วเออ
แล้วคือแต่งหน้าแล้วเปลี่ยนมากแล้วสวยมากสวยตะโกนเห็นเงียบๆแบบนี้ความสามารถหลากหลายเลย
เออ
จะแอบถามนิดนึงตอนเป็นดรัมเมเยอร์เขาตัดสินใจเป็นอะตัดสินใจยากไหม
ต้องฝึกเยอะไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเพราะว่าเรา born to be อยู่แล้วหรืออะไร
ก็
อยากจะเป็นอยู่แล้วอยากเป็นไหมอยากเป็นด้วย
อยากเป็นค่ะ
ตอนเป็นเป็นไม้ไหนไม้หนึ่งหรือไม้สาม หรือไม้หน้าสาม
มีมีมีกี่คนคะ
ไม้สองค่ะ
ไม้สองเขาคัดจากอะไรไม้หนึ่งไม้สอง
อ๋อไม่สอง อ๋อ
คัดจากอะไรความสูงหรือว่าอะไร
ต้องซ้อมไหม
ความสูงค่ะ
ความสูงเห็นไหม
อ๋อต้องซ้อมไหมคะ
กินนมเยอะๆต้องซ้อมซ้อมสิคะไม่ซ้อมแล้วจะเอาที่ไหนล่ะคะ
เอาเก่งไง
โอเค
คากิโร่ทำได้เลยคากิโร่ไม่ต้องซ้อม
สัมภาษณ์น้องต่อดีกว่าน้องหมายถึงว่าตอนนั้นซ้อมใช้เวลากี่เดือน
เออ
ตอนดรัมเมเยอร์
ไม่ไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึง
อืมเห็นไหมเก่งเหมือนกันเออ
ขิงเหมือนกันแล้วเราขิงเหมือนกันแล้วเราเริ่มเริ่มหมั่นไส้ละ <laughs> เริ่มหมั่นไส้น้องแล้วสงสาร น้องก็คือเริ่มไม่ถึงเดือนแล้วเคยแบบโยนไม้แล้วเรารับพลาดบ้างไหม
เคยค่ะ
เคย
เราใส่หัวไหมลูก
อะไรนะคะ
เราใส่หัวอืม
หล่นใส่หัวไหมหล่นใส่หัวปึ้ง
เคยค่ะ
เคยโอ้ย
ผ่านมาแล้วทุกกรณี
ถ้าถ้ายากที่บอกว่าการเป็นดรัมเมเยอร์ท่ายากสุดคือท่าอะไรนอกจากโยนแล้วมีอะไรต่อ
ก็ ควงไปข้างหลังค่ะ
อ๋อโหอย่างเงี้ยเหรอควงข้างหลังเงี้ยเหรอไหนคากิโนะทำซิ
อ๋อ อ๋อ
ตายมือสั้นเหมือนควงแล้วไม่เหมือนโยนลูกส้ม <laughs> ถ้าแบบ
ไม่กระบองกระบองไฟ
ก็บอกไปถ้าแบบตอนควงเขาวิธีการสอนเนี่ยเออพี่อยากรู้ว่าวิธีการสอนเขาสอนกันยังไงบ้างเริ่มจากอะไรบ้างเริ่มขั้นแรกเลยจับยังไงจับยังไงสมมติว่าเป็นอุปกรณ์อยู่ในมือจับยังไง
อ่ะทำท่า action นี่คะ
เขาให้จับอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วก็อย่างนี้
เออ อ๋อจับอย่างนี้ก่อนเอ่อจังหวะแล้วพอเวลาการนับเท้านับยังไงนับยังไง
ก็เขาจะมีจังหวะให้เรานับค่ะ
ปึ่งปึ่งโป๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
อันไหนเราไหนเราลองลองทำแบบตอนซ้อมให้ให้ให้
อ่ะดูลองเราลองทำให้พี่ดู
ให้ดูนิดนึงดิคะลองยืนดิคะ
แต่ดูลองยืนทำให้พี่ดูอ่ะลองพี่อยากดูพี่อยากดูพี่อยากดู
ยืนว่าแบบทำ action ให้ดูหน่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะไปเดี๋ยวไปดู อ่ะมาลาลองดู
ก็คือเขาจะให้นับหนึ่งถึงแปดแล้วก็นับสี่ถึงห้า
อ่ะฮะ
อ่ะไหนลองนับดูสิคะ
อ่ะหนึ่งถึงแปดแล้วสี่ถึงห้า
ตอนนับเหมือนทำเหมือนซ้อมเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ
โอ
อ๋อมันเป็นจังห้วะเวลาเดินตึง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 มันจะจังหวะกลองไงเอ
ตึงตึง แล้วไอไอตอนควงนี่คือก็คือทำได้โฟเลยแล้วพอเราถึงเวลาโชว์จริงล่ะโชว์จริงนี่คือต้องเขาบอกว่าต้องแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมง
อ ตื่นเต้นไหม
ตีห้าค่ะ
ตีห้าเริ่มเดินกี่โมง
อืม
เริ่มเดินหกโมงค่ะ
หกโมงเช้าและจบงานกว่าแม่จะให้ล้างหน้ากี่โมงหกโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
สี่โมงค่ะ
สี่โมงคือแม่ถ่าย
เรียกว่าทั้งวันอุดนะ
จำได้ไหมวันนั้นถ่ายรูปไปทั้งหมดกี่กี่รูป
เด็กสมัยนี้อึด
เกือบร้อยค่ะ
เกือบร้อยค่ะจริงๆเกินน้องถ่อมตัวเพราะแม่ถ่ายไม่หยุดเลยน้องถ่าย
อืม เออ
<laughs> ถ่ายรัว
แม่แม่คัดแล้ว
แม่คัดแล้วรูปเยอะมากโอ้ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากอ่ะมุมมองนิดนึงอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงไหมหนูอะ
อยากค่ะ
เพราะอะไรถึงอยากเข้าสู่วงการบันเทิง
นี่อยากเล่นละครนี้ต้องมาสมัครกับอันนี้เลยนะ
อืม
สถาบันสอนการแสดง
ครบวงจร Power Rangers Star Academy
อ่าและค่ายละครมหามงคลฟิล์มเออ
มหามงคลฟิล์มเออ ทำไมทำไมถึงอยากเล่นละครเพราะอะไรครับมีความฝันว่าอยากเป็นดาราไหมหรือว่า
อยากเป็นดารา
อยากเป็นดาราเลย
เออ
บทที่คิดว่าเล่นแล้วได้ดีที่สุดคือ
ขอทานค่ะ
เฮ้ย
เคยเล่นเหรอลูก
ตั้งแต่พี่สัมภาษณ์ทำรายการมามีหนูนี่แหละ mindset ดีมากอ่ะไหนเล่นให้พี่ดู
อยากเล่นเป็นขอทาน
ถ้าอยากเล่นเป็นขอทานอะไรลองเล่นให้พี่ดูขอทานเล่นยังไง
ขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
หนูก็เก่งเนาะ อ่ะถ้าหนูเล่นเป็นตัวอิจฉาพี่เปลี่ยนบทเลยทันทีเป็นบทอิจฉานี่คือนางเอก หนูเล่นเป็นตัวอิจฉานะนี่คือนางเอกเล่นเลย
เธอเธออย่าตีฉันสิเธออย่าทำร้ายฉันสิ
ฉันอยากตีมันเป็นปัญหาของเธอ
มันเป็นปัญหาของเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันเน่เป็นไงล่ะ
โดนรังแก
เธอเล่นได้เหมือนมาก อะไรอ่ะ
ก็เธอเป็นนางเอกอะจ้ะ
ไม่เหมือนนางเอก
งั้นงั้นเป็นนางเอกบ้างนะเดี๋ยวเป็นนางร้าย
อ่ะเป็นนางเอกเราเล่นเป็นนางเอกบ้างเราเล่นเป็นนางเอก
จีตัวเล็กเธอ อืมคิดว่าสวยเหรอ
ไม่อยากพูดกับเขาเนอะเห็นหน้าแล้วมันเหม็นใช่ไหม น้องก็ตีบทได้แตกเลยตีบทได้แตกกระจุยบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงและอยากจะมีผลงานแบบน้องแล้วก็เห็นศักยภาพว่าการที่เข้าสู่วงการบันเทิงกว่ามันจะได้มาเราต้องเริ่มต้นจากการอาบพัฒทีไหว้ครูเนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ในเรื่องของการเจอผู้คนในโรงเรียนก่อนเป็นดรัมเมเยอร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็มาซ้อมการประกวดต่างๆจนได้มาถึงตำแหน่งยุวทูตการท่องเที่ยวของปทุมธานีและนี่คือที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ เออ อ่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออ
แล้วนี่คือแบบความสำเร็จของนาราเลยนาราบอกความภาคภูมิใจให้คนฟังว่าวันนี้หนูมีความภูมิใจกับตัวเองอย่างไรบ้าง
เออ
ก็ความภาคภูมิใจก็คือ อยากเอาเป็นประสบการณ์ค่ะ
เออ
แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆจะได้โตไปจะได้เป็นดาราค่ะ
เป็นดาราโตไปเป็นดารานี่คือ mindset ของคนที่ born to be นะครับสำหรับน้องนาราเลยนาราเอ่อฝากบอกเพื่อนๆหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าชื่นชอบอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงต้องต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ใช่ว่าสวยหรูนะนารามันไม่ได้ได้มาโดยง่ายที่หนูทำเนี่ยประกวดมันก็ยากนะ
มันก็ มันต้องฝึกแล้วก็มัน
มันต้องฝึก
ต้องรู้จักแบ่งเวลาด้วยนะเพราะว่า
เออ เรียน
อ่ะเรียน
กิน
ซ้อมเดิน <laughs> ซ้อมเดินซ้อมเต้น
อ่ะ
อ้าวซ้อมเป็นดรัมเมเยอร์อีกแล้วก็อยากจะเล่นละครก็ต้องแบ่งเวลามาทำกิจกรรมนอกโรงเรียนอีกเออ
อ่า หลายสิ่งเหลือเกินอ่ะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอยากจะเข้าวงการเหมือนหนูหนูหนูบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าต้องทำยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้าง
เริ่มจากการฝึกฝนก่อนค่ะ
เออฝึกฝนอะไรพูดเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วแล้วแล้วพอพอพูดตอนแรกๆหนูเจอไมค์หนูกลัวไหมหนูกลัวคนไหม
กลัวค่ะ
กลัวอ่ะแล้วพอเราพอเราทำทำทำให้ความกลัวนั้นมันคลามลงยังไง
ก็ไม่ต้องอายค่ะทำไปเลย ผิดก็คือผิด
ทำไปเลย นี่เป็นไงล่ะคากิโนะ
อ่าพูดไปเลยไม่ต้องห่วงใจอ่า
พูดไปเลยถูกต้องแล้วเพราะว่านี่มันคือการฝึกตัวอย่างหนึ่งพอเราเข้ามาสู่วงการบันเทิงเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องราฝากไปเรียบร้อยแล้วอ่ะน้องนาราจะถามนิดนึงว่าตอนนี้น้องนารามีช่องทางโซเชียลมีเดียไหมติดตามตรงไหนได้บ้าง
Facebook ไอ จี TikTok
เฟซบุ๊กค่ะ
TikTok
อะไรคะ
Facebook มี Facebook ชื่ออะไรเอ่ย
แฮชแท็กนราฮาจันกึมค่ะ
แฮชแท็กน้องนาราเลยนะ
นราฮาจันกึมค่ะ
ฮาจันกึม
ฮาจังกึมภาษาไทยเลยฮาจังกึม
ใช่ค่ะ
อ๋อแปลว่าเป็นคนสายโบบะ
แฮชแท็กนาราฮาจังกึมเออ
ฮาจังกึมนารานี่คือนอนเนนสรอเรือสระอาหอหีบไปลันเลย
ใช่
แล้วก็ฮาจังกึมหนูนี่มันได้ เดี๋ยวเจอกันในกองละครหนูนี่มันได้สติดีมาก
เออ อ่า
<laughs> อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนาราด้วยนะปริศราส้มซ่ายุวทูตการท่องเที่ยวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบอกเลยว่าวันนี้เก่งมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเยือน
ขอบคุณค่ะ
รายการของเรานะคุณผู้ชมวันนี้ก็คือเราพูดคุยกับน้องนาราแล้วเป็นเด็กในช่วงของ
สวัสดีค่ะ
Star Kid ใครที่อยากจะมาโชว์ความสามารถในเรื่องของการกล้าแสดงออกหรืออยากจะโชว์ศักยภาพในเรื่องของความสามารถต่างๆหรือมีตำแหน่งต่างๆเนาะก็สามารถเข้ามาสู่รายการของเราได้เลยนะเดี๋ยววันนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกับ Star Ball สักครู่เดียวค่ะ